วัสดีแฟนๆอาร์เซนอลครับกับวันอาทิตย์ที่สดใส ไม่มีอะไรจะสดใสไปกว่านี้แล้วกับสามแต้มคุยหลังเกมกันนะครับว่าอาการอาร์เซนอลเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เลยเกมเยือนเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้ ทีมเราชอบมีอาการลนให้เห็นตลอด เปิดฉากมาแค่แค่ สองสาม นาทีแรกนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เซเมนโยเกือบหลุดไปแล้วดีที่เขาแบบยังเก็บบอลไม่ได้ ทำให้ จังหวะนี้บอลหมัดยังไม่ได้ประตูไปนะครับ เราครองบอลแทบไม่ได้เลยครับช่วงนั้นเตะสาดทิ้งอย่างเดียวแต่พอผ่านไปสักพักเริ่มมีการเถียงสวนครับมีเถียงมีสวน มีจังหวะที่มาดูเก้ ใช้ร่างอันพลิ้วไหว ลากเลื้อยหลอกหนึ่งหลอกสองแล้วยิงฮะแต่นกตายครับลูกนี้ เหินข้ามคานออกไปผมว่าตรงนี้สิ่งที่มาดูเก้ขาดครับก็คือความเด็ดขาดที่เรามักจะเห็น กับการเล่นของซาก้า แต่ว่าช่วงนี้ซาก้า ก็ยิงแนวแนวนี้แหละครับ ในขณะที่ทรงกำลังมาจู่ๆพี่กาเบรียลของผมจัดแอสซิสต์หวานๆให้อีวานเนสันยิงเข้าไปเฉยเลยอย่างที่ ผมบอกครับเกมนี้ใครมีสมาธิดีกว่าผิดพลาดน้อยกว่า ก็จะชนะไปแต่ว่า กาเบรียลเป็นผมเป็นคนที่ผมแทบจะไม่เชื่อสายตาว่าจะเป็นคนที่ทำพลาดนะครับถ้าเป็น สมัยที่มาแรกๆก็อาจจะมีบ้างแต่ นี่มันคือยุคร่างทอง แต่เข้าใจได้ครับคู่แข่ง pressing ได้ดี หลังจากโดนลูกนั้นทีมเราก็เริ่มแหยงๆครับแกะ press ไม่ออก บอลยาวไปเกียวเคเรสก็เก็บบอลไม่ได้ ต้องให้แดนกลางทั้งสามคน สลับกันหมุนเวียนคอย พยายามลงมาช่วยประคองแต่ก็จ่ายบอลกัน อื้อหือผิดพลาดกันบ่อยครับ ต้องยอมรับว่าคู่แข่งโอ้โห เพสวิ่งไวเร็วอย่างกับม้า เนี่ยครับกดดันให้เราแบบ ครองบอลไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละครับมาดูเก้จัดให้ หลบหนึ่งหลบสอง กระชากบอลปาดเข้าหน้าประตู บอลขลุกขลิกนิดหนึ่งครับมาติเนลลี่ซ้ำคอยซ้ำคอย ยิงซ้ำยังติดนะฮะ แล้วสุดท้ายเป็นกาเบรียลมากาเยส ยิงเสียบเสาเข้าไป ลูกนี้ถือว่าเป็นลูกแก้ตัวแล้วเอาความมั่นใจกลับมาได้ทันเวลา บอลก็ ทรงๆครับผัดกันได้โอกาส แต่ช่วงก่อนหมดครึ่งแรกนี้ โอ้โหผมหัวเสียสุดๆทีมเรากด ทีมเขาอยู่หน้าประตู แต่ไม่ทำอะไรเลย กัปตันยึกยักยึกยักส่วนฮินคาปิเอผมหวังว่าจะ ได้เห็นลูกคอสสวยๆของเขาไม่มีเลยครับจนปล่อยเวลาหมดไปแบบน่าเสียดาย ผมว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ครึ่งหลังครึ่งหลังมา ทรงยังคล้ายๆเดิมครับ มีจังหวะเสียวไส้ที่ซาลิบาไปฟาวกลางสนาม จะเห็นหลายๆทีมนะครับต้องมีคนมาบังบอลเพื่อไม่ให้เขาเล่นเร็ว แต่เนี่ยครับ สมาธิ ยังดีนะครับที่เดวิดบุ๊ก ยิงผ่านหน้าประตูออกไปนิดเดียว เกือบโดนลงโทษแล้วลูกนี้และแล้ว ลูกที่รอคอย ประตูของเดคลันไรซ์ก็มาลูกนี้บอกเลยว่าปลุกนอนที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ เล่นบอลมีทรงมากขึ้น การเปลี่ยนตัวสำรอง ลงมาก็ทำให้ได้ประตูเพิ่มจังหวะ กัปตันแทงทะลุช่องให้ซาก้า หลุดไปปาดกลับมาให้ไรซ์แปนนิ่มๆ ผมคิดว่าโอ้โหลูกลูกนี้แม่งสบายละไปหลับไปหลับ แต่บ้าบอจริงๆฮะ ผ่านไป ห้าทีมั้งห้าที เราโดนอีกลูกครับสรุปไม่ต้องหลับไม่นอกนอนกันละ ลูกนี้ต้องชมฝั่งนู้นเขาด้วยครับว่ายิงดีจริง ยิงแบบบอล ฮุกฮุกแถมลาย่า โดนบังนิดนึงด้วยกว่าจะเห็นบอลก็พุ่งไปไม่ทันแล้ว สุดท้ายเราก็ ยื้อครับยื้อเอาจนจบเกม คว้าแต้มกลับบ้านได้สำเร็จ หัวใจจะวายแต่ก็ว่าถือเป็นสามแต้มที่สำคัญนะครับ ทำให้เราทิ้งห่างแมนซิตี้ ที่เล่นเป็นคู่สุดท้ายไปได้อีกโยนความกดดันเข้าไปครับ เชียร์เชลซี เอาละครับ จบเกมแบบลุ้นจนนาทีสุดท้าย แบบนี้ เรามาดูคะแนนของนักเตะแต่ละคนกันดีกว่า ใครเด่นใครดับเนี่ยก็จะเป็นคะแนนจาก WhoScored เจ้าเดิม เราจะดูแค่ทีมของเรานะครับ ลาย่า ห้าจุดเจ็ด อืม ห้าจุดเจ็ด เพราะว่าโดนไปสองประตู จังหวะเซฟมีไหม เนี่ยครับ ห้าจุดเจ็ด น่าจะเพราะว่าไม่มีลูกเซฟเลย ทิมเบอร์ เจ็ดจุดสาม เล่นได้ดีครับ มาตรฐานสุดยอดมาก ซาลิบา หกจุดหก มากาเยส หกจุดแปด ผิดพลาดแต่ยัง เรียกว่าเป็นประตูสำคัญนะครับ ทำ ทำประตูลูกแรกให้เรากลับมายังมีชีวิตอยู่ <laughs> อินคาเปีย หกจุดหก เกมรับก็ ทรงๆละ ซาลิบาวันนี้ หกจุดหก นี้ เท่ากับอินคาปิเอ ผมว่าน้อยเกินไปนะครับ ผมว่าซาลิบาเล่นดีกว่าหน่อยฮินคาปิเอ ผมว่าคาลาฟิโอลี่ยังดีกว่าครับ เกมลุกดุดันกว่า ต่อไปเป็นกัปตันโอเดกา เจ็ดจุดสาม มีแอสซิสต์ลูกหนึ่ง คืนบอลน้ำหนักเรียกว่าประธานให้เดคันไรซ์ยิงเข้าไป ซูบินดี้ หกจุดแปด โอ้เกมรับวันนี้ต้อง ชมเขาจริงๆ เขามีส่วนเยอะมาก เหมือนว่าฝั่งอาร์เซนอลทีมของทีมงานของอาร์เตต้าเหมือนจะรู้อะไรสักอย่างนะครับ คอยเวลาลูกตั้งตั้งแต่โยนยาวของบอลมัดซูบิเมนดี้จะถอยมาอยู่แถวแถวตรงตรงอยู่ร่วมกับฮินคาปิเอนะครับ คอยป้องกันลูกกลางอากาศ หลักๆเลยครับคือการมีเขาอยู่ทำให้เรารอดจากการเสียประตูในหลายๆครั้ง ส่วนไรซ์ แปดจุดห้า Man of the Match กับ สอง ประตู โอ้โห ทั้งลุกทั้งรับ ไม่ให้ก็ไม่ได้ครับ มาตรฐานนะครับลูกคนนี้ มาดูเอเก้ เจ็ดจุดศูนย์ ที่ได้ประตูแรกก็เริ่มจากเขาเนี่ยครับ แต่ว่าต้องเพิ่มความเด็ดขาดจริงๆ ถ้าเราได้ลูกนั้นก่อนเราอาจจะคลายความกดดันไปแล้วก็ได้ เหมือนการซิงก์กันระหว่างโอเดกาดกับมาดูเอเก้จะยังไม่เหมือนกับการที่มีซาก้าลงมาเล่นนะครับ กัปตันของเราแทงทะลุช่องให้ซาก้า ลูกแบบนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นกัปตันแทงให้มาดูเอเก้ มาดูเอเก้จะเป็นคนที่เหมือนสตาร์ทเครื่อง แล้วลากเข้าไปทำเองมากกว่าครับ นั่นก็เป็นจุดที่ เจ็ดจุดศูนย์ ไม่แย่ไม่แย่ เป็นส่วนเป็นคนที่มีส่วนให้ประตูแรกเกิดขึ้น ต่อไปครับเกียวเคเรส หกจุดสาม ถ้าไม่นับลาย่าก็น้อย น้อยที่สุดเลยนะครับนี่ เป็นเพราะว่านั่นแหละครับ ยิงไม่ได้ พักบอลไม่ได้ เก็บบอลไม่ได้ แต่ผมว่าเกียวเคเรส เท่าที่ดูมาหลายนัดแล้ว เป็นคนที่พยายามพิงคู่ต่อสู้แล้วปะแปะบอลป้ายบอลให้ให้ปีก หรือให้คนอื่นวิ่งมากกว่าที่จะบังบอลเก็บไว้เอง แต่บอกเลยว่าการมีเขาอยู่ในสนามมันดีกว่าแน่นอน ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบกับคนที่เพิ่งลงมาเลยก็คือกาเบรียลเจซุส เราจะไม่ได้เห็นการวิ่งเพสที่ดุดันแบบนั้นของเจซุส ขนาดเจเจซุสเพิ่งเป็นสำรองลงมา ผมว่าความขยันในการไล่บอลอะไรอย่างนี้ ยังไม่เท่ากับเกียวเคเรสเลยครับ หกจุดเก้า มาร์ติเนลลี่ เอาลูกรักผมมา เอาลูกรักเอเซ่ผมมาลงตำแหน่งนี้ดีกว่าสำหรับผม แต่ว่าไม่ได้ จังหวะได้ลูกที่สองเขาเป็นคนที่ชนะการดวลกลางอากาศทำให้เกียวเคเรสเกือบหลุดเข้าไปได้ แต่ก็ยังยิงไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ไลท์จัดให้ เอาครับทุกคนครับ คิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์กันมาได้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม